ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของเรา ผมไปและคุณมนเป็นผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะกลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของWi-Fi 7 ค่ะ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีไร้สายตัวล่าสุดเลยนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่ค่อนข้างเชื่อถือได้ที่เขาเจาะลึกเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลยค่ะ เป้าหมายวันนี้นะคะก็คืออยากให้เราเข้าใจกันจริง ๆ ว่า WiFi 7 นี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากอย่าง WiFi 6 ที่บางคนก็เพิ่งเปลี่ยนไปหรือว่ารุ่นก่อนๆนะคะ มันต่างกันยังไง แล้วมีอะไรใหม่ ๆ ที่ทำให้มันแบบว้าวจริงๆอะค่ะ โดยจะพยายามคุยกันแบบเข้าใจง่าย ๆนะคะ ไม่ใช้ศัพท์เทคนิคยากเกินไปค่ะ
ได้เลยครับ จริงๆมาตรฐาน Wi-Fi พวกนี้นะครับ มีวิวัฒนาการมาตลอดเลย คือคนดูแลหลักๆก็คือ IEEE ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ แต่กลุ่ม Wi-Fi Alliance อะครับที่เขาช่วยออกใบรับรองสินค้าที่เราเห็นโลโก้กันบ่อยๆ เขามาช่วยเปลี่ยนวิธีเรียกชื่อ จากเดิมที่เป็นรหัสแปลกๆ AX AC อะไรพวกนั้น ให้มันจำง่ายขึ้นเป็นเลข 6 เลข 7 เนี่ยแหละครับ ก็ช่วยให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำไมเราถึงต้องมี WiFi 7 ขึ้นมาอีก ทั้งที่แบบ WiFi 6 ก็รู้สึกว่าเร็วแล้วนะคะ มันมาต่อยอดหรือว่าแก้ปัญหาหรือเพิ่มอะไรให้เราได้บ้างคะ แล้วก็ที่สงสัยคือ ตอนนี้เห็นว่ามาตรฐานก็ประกาศแล้ว แต่ยังไม่มีตรารับรอง แต่เอ๊ะทำไมมีของขายแล้ว อันนี้มันปกติเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ เป็นเรื่องปกติในวงการนี้เลยครับ คือ IEEE เนี่ยเขาจะกำหนดตัวมาตรฐานทางเทคนิคไปก่อน ส่วน Wi-Fi Alliance เขาจะตามมาทีหลังเรื่องการทดสอบการให้การรับรองผลิตภัณฑ์ แต่ว่าผู้ผลิตบางเจ้า โดยเฉพาะรายใหญ่ ๆ ที่เขามั่นใจในเทคโนโลยีตัวเองมากๆอะครับ ก็อาจจะชิงเปิดตัวสินค้ามาก่อนเลย เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการตลาด หรือแบบว่าอยากให้คนได้ลองของใหม่ไวๆครับ ส่วนเหตุผลหลักๆ ของมาตรฐานใหม่เนี่ยก็คือเพื่อรองรับอนาคตจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องความเร็วที่สูงขึ้นมากๆ แล้วก็เรื่องการรองรับอุปกรณ์จำนวนเยอะ ๆ ที่จะเชื่อมต่อพร้อมกัน แล้วก็พวกแอปพลิเคชันใหม่ ๆ ที่มันกินแบนด์วิดท์หนัก ๆ ที่กำลังจะมาถึงในอนาคตครับ
ค่ะ พอพูดถึงความเร็ว อันนี้เป็นประเด็นที่คนสนใจมากเลยค่ะ WiFi 7 นี่มันเร็วกว่าเดิมขนาดไหนคะ ถ้าเทียบกับ WiFi 6 ที่ว่าเร็วๆกันแล้วเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมคะ เห็นตัวเลขแหววๆมาแบบระดับ 46 gigabits per second นี่มันจริงแค่ไหนคะ
ครับ ตัวเลข 46 gigabit per second เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความเร็วสูงสุดตามทฤษฎีเลยนะครับ คือต้องอยู่ในห้องแลบ ต้องมีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีอินเทอร์เน็ตบ้านที่แรงระดับ 100 กิกะบิตมารองรับด้วย ซึ่งในชีวิตจริงตอนนี้ก็คงเป็นไปได้ยากมาก ๆ ครับ แต่ประโยชน์ที่เราจะได้จริง ๆ จับต้องได้เลยก็คือความเร็วพื้นฐานที่มันสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ในการใช้งานทั่ว ๆ ไป เหมือนกับว่ามันยกระดับมาตรฐานขั้นต่ำให้ดีขึ้นไปอีกเยอะเลย แล้วมันก็เป็นการปูทางไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างพวก VR ความละเอียดสูงๆ หรือการเล่นเกมผ่านคลาวด์แบบไม่สะดุดเลยในอนาคตครับผม
โห นึกภาพตามเลยค่ะ แล้วเบื้องหลังความเร็วที่มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ค่ะ มันมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้างคะ ตัวแรกที่ได้ยินบ่อยๆ เลยคือ MLO หรือ Multi-Link Operation อันนี้มันทำงานยังไงล่ะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนมีทางด่วนส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะเหมือนกันคือ 4096 QAM อันนี้ฟังดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึง มันคืออะไรและมันช่วยเรื่องความเร็วยังไงครับ ครับ QAM หรือชื่อเต็มๆ คือ Quadrature Amplitude Modulation ถ้าอธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันคือเทคนิคในการบรรจุข้อมูลดิจิตอลพวก 0 กับ 1 เนี่ย ลงไปในสัญญาณวิทยุที่เราจะส่งออกไปในอากาศ ยิ่งตัวเลข QAM สูงก็เหมือนเรามีตารางที่ซอยช่องให้มันละเอียดขึ้นมากๆ ทำให้เราส่งข้อมูลได้มากขึ้นในการส่งแต่ละครั้ง อย่าง WiFi 6 เนี่ย ใช้ 1024 QAM พอมาเป็น WiFi 7 ก็ขยับไปถึง 4096 QAM คือมันบรรจุข้อมูลได้แน่นขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ 20%เลยทีเดียวครับ
นั่นขึ้น 20%เลย ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอะไรไหมคะ
มีแน่นอนครับ คือการส่งข้อมูลที่มันอัดแน่นขนาดนั้นนะครับ มันต้องการคุณภาพสัญญาณที่ดีมากๆเลย คือต้องนิ่งและแรงจริง ๆ แปลง่ายๆว่าถ้าอยากจะได้ประโยชน์สูงสุดจาก 4096 QAM เนี่ย อาจจะต้องอยู่ใกล้ตัวเราเตอร์หรือ Access Point พอสมควรเลยครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ คือระบบมันฉลาดพอ ถ้าสัญญาณมันไม่ดีไม่นิ่งพอ มันก็จะลดระดับ QAM ลงมาให้เองอัตโนมัติ เพื่อให้ยังเชื่อมต่อได้อยู่ แค่อาจจะได้ความเร็วเต็มที่ตามทฤษฎีเท่านั้นเองครับ
ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างคะ ตอนนี้มีอุปกรณ์รองรับเยอะหรือยังคะ
ครับ การที่เราจะรีดประสิทธิภาพสูงสุดของ WiFi 7 ออกมาได้เนี่ยนะครับ คือทั้งตัวปล่อยสัญญาณอย่างเราเตอร์หรือ Access Point แล้วก็ตัวรับสัญญาณอย่างมือถือโน้ตบุ๊กพวกนี้ครับ ต้องรองรับ WiFi 7 ทั้งคู่เลย ตอนนี้ก็เริ่มมีชิปเซ็ตอย่างฝั่งมือถือก็มีจาก Qualcomm MediaTek หรือฝั่งคอมพิวเตอร์ก็มีจาก Intel ที่รองรับออกมาแล้วครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีเราเตอร์ WiFi 7 แต่ยังใช้มือถือที่เป็น WiFi 6 อยู่เนี่ย มันก็จะทำงานตามมาตรฐาน WiFi 6 นะครับ ไม่ได้เร็วขึ้นปรุดปราดทันที การอัปเกรดเนี่ยเลยอาจจะต้องดูทั้งระบบนิดนึง แต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกันทันทีนะครับ อุปกรณ์เก่าก็ยังใช้กับเราเตอร์ใหม่ได้อยู่ครับผม
อ๋อ เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ WiFi 7 เนี่ย มันเร็วขึ้นมากจริงๆ ทั้งทางทฤษฎี แล้วก็น่าจะช่วยยกระดับความเร็วใช้งานจริงให้ดีขึ้นด้วย มีเทคโนโลยี MLO ที่ช่วยรวมคลื่นให้ใช้แบนด์วิดต์ได้เต็มที่ขึ้น แล้วก็มี 4096 QAM ที่อัดข้อมูลได้แน่นขึ้นอีก แต่ก็อาจจะต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยหรือสัญญาณต้องดีนิดนึง แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่รองรับทั้งคู่ ถึงจะเห็นผลเต็มที่นะคะ
ถูกต้องเลยครับ แต่อยากจะทิ้งท้ายมุมมองไว้นิดนึงครับว่า ถึงแม้ตัวเลขความเร็วสูงสุดมันจะดูน่าตื่นเต้นเป็นจุดขายสำคัญ แต่ผมว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจริง ๆ ของ WiFi 7 เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วสำหรับอุปกรณ์เครื่องเดียวนะครับ แต่อาจจะอยู่ที่ความสามารถในการ จัดการกับความหนาแน่นของอุปกรณ์ที่มันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยในบ้านหรือในออฟฟิศยุคปัจจุบัน แล้วก็การรองรับแอปพลิเคชันในอนาคต ที่มันต้องการทั้งความเร็วและความเสถียรมากๆ พร้อม ๆ กัน มันคือการทำให้ประสบการณ์การเชื่อมต่อโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันดีขึ้น มันลื่นไหลขึ้นสำหรับทุกคน ถึงแม้ว่าแต่ละคนแต่ละเครื่องอาจจะไม่ได้ความเร็วสูงสุดตามทฤษฎีเป๊ะๆก็ตาม มันเหมือนเป็นการยกเครื่องระบบเครือข่ายไร้สายครั้งใหญ่เพื่อรับมือกับโลกยุคหน้าจริง ๆ ครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของเรา ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ